วันวิสาขบูชาเป็นวันที่ระลึกนึกถึงคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พอถึงวันวิสาขบูชาครั้งใด ได้ฟังเนื้อเพลงที่ หลวงพ่อท่าน กล่าวถึงคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือฟังแล้วมันยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่ในความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยิ่งใหญ่ในการที่เรา ได้เกิดมา ได้เข้ามาบวชในศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือพอถึงวันวิสาขบูชา ก็จะเป็นบรรยากาศของการ บูชา คุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หน่วยงานหรือองค์กรที่เกี่ยวกับพุทธศาสนาทั่วโลก ก็ให้การยกย่อง คือเป็นวันหยุด แล้วก็ พุทธศาสนาทั่วโลกก็จะมี การพบปะเจอกันได้ ทุกเชื้อชาติ ที่นับถือพุทธศาสนา ส่วนมากก็จะเป็นทางของทางเอเชีย ก็จะจัดงานวิสาขโลก ไม่ว่าจะเป็น ที่เคยไปร่วมมาก็มีทางเวียดนามเกาหลีทาง ไต้หวันทางฮ่องกง ก็จัดงานวันวิสาขะ คือพุทธศาสนานี่ จะถือว่าวันวิสาขะเป็นวัน บังเกิดขึ้นของพระพุทธศาสนา ก็จะระลึกนึกถึงคุณ ของการเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เป็นเจ้าชายสิทธัตถะ คือเกิดมาแล้วก็เป็นผู้ที่มีบุญ มีบุญตั้งแต่เกิด ตั้งแต่ก่อนลงมาเกิด ตั้งแต่มาเกิด ได้ฟังเรื่องเล่าประวัติ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกปีเมื่อถึงวันวิสาขบูชา คือฟังกี่ครั้งกี่ครั้งก็ ไม่เคยเบื่อ ทั้งที่เนื้อหาเนื้อความก็อันเดียวกัน คือก่อนจะลงมาบังเกิด ก็ตรวจดู ผู้ที่จะให้กำเนิดดู ตระกูล ดูการนับถือ ในยุคนั้นสมัยนั้นก็นับถือพราหมณ์ คนในยุคนั้นสมัยนั้น อายุโดยเฉลี่ย100 กว่าปี คือตรวจดู ก่อนที่จะลงมาเกิด ตรวจดูตระกูล ตรวจดูเชื้อชาติ ที่จะลงมาบังเกิด พอเกิดมาแล้วก็ เป็นสาชาติผู้ที่แม้แต่ต้นโพที่ตรัสรู้หรือม้ากันทกะ หรือว่าอุปถาก หรือว่า เหล่านี้ล้วนเกิดมาพร้อมกัน เพื่อให้ เป็น เครื่องสนับสนุน ในการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า